สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ่เห็นหน้ากันโดนเนาะค่ะ <laughs> มื้อนี้ไปซื้อตำบักหุ่ง ลองซิมตำบักหุ่งร้านค้า ย่างไปเวลาไปซื้อของเนาะเขาตำให้เด็กน้อยกิน หอมหอมน้ำลายไหล ข้อยบ่ได้กินเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ เนี่ยค่ะตำมั่ว 30 บาทค่ะ บ่ต้องตำเองก็ได้ <laughs> บ่ได้กินตำส้ม เกือบ2 อาทิตย์แล้ว อันนั้น เนาะค่ะ อัน ที่บ่ได้ลงคลิปเนี่ยค่ะ ช่วงนี้คืออันนั้น ตกบันไดหัวแตก <laughs> เย็บ5 เข็มค่ะ ปวดหัว3-4 มื้อแรกปวดหัว24 ชั่วโมงเลย ก็เลย บ่มีอารมณ์ที่สิเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ แต่มื้อนี้ก็เซาก็นี่ก็ดีแล้วค่ะ แผลนี่แห้งแล้ว สระผมได้หยังได้ก็โอเค ก็อยากกินตำส้มเนาะค่ะ บ่กล้ากินเนาะค่ะ ช่วงที่มันเป็นแผลอยู่ย้านมันคันแผล นี่ได้หลายเติบอยู่ค่ะ 30 บาท จานพัดน้อยไปได้วัน สิบ่ล้นจานนี่ ค่ะสำบายดีกันทุกคนอยู่เนาะ บ่ได้ลงคลิปเป็นบ่แม่นเกือบ2 อาทิตย์แล้วมั้ง โอ้ยตาแซ่บ <laughs> นี่เด้อค่ะตาแซ่บ กินก่อนแมงวันสิมา <laughs> อันนี้ผักบุ้ง ฮ้อนแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย เกือบสิ40 องศา 38 องศา แต่เห็นเขาว่ามันสิมีพายุเข้าอยู่ว่าซั่นพายุโซนร้อนนะ ก็บ่แน่ใจดอกว่าแม่นหรือบ่แม่น เราก็ฟังข่าวไว้ ค่ะ อันนี้เปิดพัดลมก็บ่ได้ค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันพัดลมก็แฮ่งเป่าแฮ่งร้อน เนี่ยค่ะตำส้มตำซั่ว เอ้ยตำมั่ว น่ากินเนาะ <laughs> มีหอยพร้อม ตาแซ่บเนาะ บ่ได้กินโดน อยาก เดี๋ยวคนให้มันเข้ากันก่อน สั่งเขาเอาเผ็ดพอดี <laughs> ค่ะสาเหตุที่ตกบันไดก็คือ ขึ้นไปหารังนกค่ะ เพราะว่าอยู่ใต้ฟ้ารังนกหลายหลาย มันมาวางไข่ออกลูกจั่งซี้แหม นกกระจอกแหม บัดนี้ผัวก็รำคาญนก แกว่านกหลาย แกย้านเป็นไวรัสอิหยังที่มานำนกจั่งซี้นะบัดนี้ก็เลยโอเค เพื่อความสบายใจเราก็ไปหาเบิ่งเนาะ ไปหาเบิ่งอะค่ะว่ามันสิมีรังอยู่ใต้ไสแหน่จั่งซี้นะใต้ฝ้าใต้หยังซี้แล้วก็ข้างหลังบ้านข้อยข้อยเฮ็ดฝ้าบ่ทันได้แล้วข้อยบ่ทันได้เฮ็ดฝ้ารอบนอกนั่นแหม นกมันก็สิเข้ามาเฮ็ดรังเฮ็ดหยังเนาะ ปีนี้นกหลายหลายนกกระจอก เพิ่นว่าหน้านี้มันเป็นจั่งซี้ล่ะว่าซั้น บัดนี้ก็เลยไปเอาออกหลายรังแล้วล่ะ ไปเอาออกให้เลาเพื่อความสำบายใจให้เลาเนาะ แล้วมื้อนั้นตอนเช้าบ่มีไผจับบันไดให้ปกติก็ขึ้นได้อยู่แล้วก็ห่างมื้อเลาก็จับบันไดให้จั่งซี้นะ มื้อนั้นเลาก็นอนหลับ บัดนี้ก็เลยบ่มีไผจับบันไดให้ก็เลยเราก็เลยลองเบิ่ง <laughs> มันเป็นบันไดโลนะคะ บันไดโลมันสิตั้งบ่ค่อยเที่ยง บัดนี้ก็เลยอันนั้นบันไดมันก็เลยพลิกมาข้างหนึ่งเนาะมันเอียงมาข้างหนึ่งแล้วบัดนี้เราประคองน้ำหนักบ่ได้บัดนี้ สี่ขั้นเนาะ แล้วบัดนี้บันไดมันก็เลยล้มพอมันล้มแล้วเรามือเราก็ห้อยอยู่เทิงขื่อจั่งซี้แหม พอบันไดล้มแล้วเราสิเฮ็ดจั่งใดเนาะบ้านข้อยเป็นบ้านหลังสุดท้ายของซอยเนาะ อีกบ้านฝั่งนั้นเพิ่นก็บ่มีไผอยู่ ข้อยก็เลยต้องยอมถิ้มโตข้อยเนี่ยลงพื้นบัดนี้พอแต่ถิ้มลงไปแล้วบันไดมันก็ขวางอยู่เนาะบันไดมันวางขวางอยู่ข้างใต้ พอแต่บัดนี้ พอแต่เราถิ้มโตเราลงมาปุ๊บเรายอมเจ็บโตจั่งซี้นะ เพราะว่าถ้าสิห้อยอยู่เทิงขื่อจักยามใดคนสิย่างผ่านมาแม่นบ่ บัดนี้ก็เลย โดดลงมา โดดลงมานี่ก็มาถูกบันไดอยู่ข้างล่างบัดนี้หน้าก็เลยฟ่ำลงมันก็ฟ่ำลงแรงมันก็โป๊ะใส่กับพื้นคอนกรีตอะค่ะ จนแบบ แตกยะเลยนะได้เย็บ5เข็มเลือดนี่สะเลย ก็เลยเอามือปิดแผลไปจั่งซี้เนาะ เข้ามาจากหลังประตูประตูหลังเนาะประตูครัว บัดนี้ก็หอบหัวเจ้าของเนี่ย <laughs> เลือดสะยายเลือดยายมาตั้งแต่ครัวจนเข้าไปในห้องนอนไปเอิ้นผัว <laughs> ไปปลุกผัว ค่ะ ปลุกผัวผัวก็ตกใจมาเห็นเลือดสะผัวก็ตกใจมันจักสิเฮ็ดจั่งใด บัดนี้แกก็เลยแกตั้งสติได้แกก็เลย ทำแผลเฮ็ดหยังซับเลือดเฮ็ดหยังให้เนาะ แล้วบัดนี้ก็จากนั้นก็หลังจากเลือดมันหยุด เซาไหลแหน่แล้วจั่งไปโรงบาลจั่งซี้นะ นั่นล่ะที่สาเหตุที่บ่ได้เฮ็ดคลิป <laughs> ค่ะก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งเนาะบ่เคยเกิดอุบัติเหตุ คือแบบเคยเกิดอุบัติเหตุเทื่อหนึ่งแต่สมัยเรียนเนาะ สมัยเรียนเป็นเด็กน้อยพู้นน่ะ นี่ก็หัวแตกหม้องนี้เนาะสมัยเป็นเด็กน้อยเย็บ3เข็ม ค่ะแล้วก็เนี่ย หลังจากนั้นก็บ่เคยมีอีก บัดนี้ก็เลยได้มาเย็บตอนเฒ่า <laughs> มาหัวแตกตอนเฒ่าอีก ทั้งหมดหน้าผากน้อยๆเนี่ย8เข็มแล้ว <laughs> ค่ะก็ ตอนนี้ก็ดีแล้ว บ่ปวดหัวบ่หยังแล้วค่ะแผลก็สิแห้งแล้วช่วงแรกๆปวดหัวแบบ24ชั่วโมงปวดท้ายทอยนะคะ เพราะมันกระแทกแรง ค่ะแขนก็ ตอนนี้ก็มันยืดได้บ่ค่อยตรงเนาะเพราะว่าเราเอาแขนค้ำเราเอามือเราค้ำทั้งสองข้าง ตอนแรกๆมันก็ปวดเนี่ยแขนเนี่ยสิปวดแบบ ขยับบ่ได้เลยเนาะนึกว่าแขนกระดูกร้าวหรือกระดูกอิหยังซี้นะมันหั้นบ่เป็นหยังเนาะ แขนก็บ่หักค่ะแต่ว่าหั้นเป็นแขนโจ้งอยู่ตอนนี้เพราะมันขัดหม้องเนี่ย เส้นหม้องเนี่ยค่ะที่มันยืดตรงบ่ได้เนาะ ก็เอายานวดยาหยังทา ก็ แรกๆมันก็ขยับบ่ได้แต่ตอนนี้มันก็ขยับได้แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันยังเจ็บอยู่ค่ะมันยังเห็นบ่ค่ะมันยืดได้ส่ำนี้ค่ะมันยืดตรงกว่านี้บ่ได้ ค่ะมันก็เลย ก็สิใช้เวลาจักหน่อยเนาะ <laughs> ค่ะบอกเรื่องราวเรียบร้อยแล้วก็มากินตำมั่วกัน ใส่หอยพร้อมค่ะมีหอยจูบ <laughs> ก็อดกินตำบักหุ่งมาเป็นเกือบ2อาทิตย์พู้นล่ะ ค่ะก็หวังว่าซุคนที่สำบายดีอยู่เนาะ บ่เจ็บบ่ป่วยบ่เป็นหยังก็ดีถือว่าเป็นบุญแล้วค่ะ <laughs> เห็นเขาตำน่ากินนะปกติตำกินเอง แต่พูดถึง30บาทแล้วเราได้เครื่องครบซุอย่างนี่ก็ถือว่าถูกแล้วนะ แต่เรามาตำเองเนาะไหนเราสิไปหาเคียง ไหนสิไปหาบักหอยไหนสิไปหาหมูยอไหนสิไปหาเส้น เบิดหลายกว่า30บาทค่ะ แต่เราซื้ออันนี้30บาทนี่ถือว่าคุ้มสุดๆค่ะ แล้วก็บ่ต้องไป หาเคียงหาหยังให้มันเมื่อยยาก อุ๊ยแมงวันแหม มันก็รสชาติออกเค็มหน่อยหนึ่ง ก็บ่เป็นหยังดอก พอกินอยู่ ฮ้อนคัก อันนี้ก็ ผักกาดหินปลูกเองค่ะ แล้วก็ผักขาก็ ปลูกไว้แต่โดนแล้ว <laughs> อันน้ำหดมันก็ออกยอดนะคะผักขา เก็บมันแช่ตู้เย็นไว้อย่ามันแก่ มันก็ ผักหลังบ้านล่ะค่ะ แล้วก็มีปิ้งกระดูกไก่ ค่ะซื้อไว้ แล้วก็มีส้มปลาก้อน นะคะบ่ได้ทอดเด้อกินดิบ <laughs> แซ่บคัก กินดิบผัดแซ่บแซ่บเลย เปิดพัดลมบ่ได้เลยร้อนไอร้อนหลาย อยากเปิดอยู่เปิดบ่ได้ มีหอยมีไก่ยอ ถั่วงอก ใส่ถั่วงอกหน่อไม้แล้วก็ เม็ดกระถิน ผักบุ้งต้ม ผักบุ้งลวกนะเขาเฮ็ดใส่ ก็แซ่บอยู่ค่ะ แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวคุ้มใต้ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวย่านร้านยายหลีคุ้มใต้ถ้วยละ30 บาท เกาเหลาก็40 บาทก็พอกินอยู่ร้านเราเฮ็ดแซ่บอยู่ ค่ะ ในหมู่บ้านเนี่ย เพิ่นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแซ่บอยู่ ถ้วยละ30 บาทโอ้ยแมงวันคือหลายแท้ ฟ้าวกินฟ้าวแล้วเด้อบัดนี้ ปิ้งคอไก่ ท้องแห้งๆ พยายามสิบ่อัดโดนนะคะ <laughs> อัดโดนหลายมันน่าเบื่อต่อ เอาคลิปสั้นๆ แซ่บ แซ่บค่ะ ส้มปลาก้อน ทั้งมือทั้งส้อม ค่ะ ก็แค่นี้แหล้วเนาะ <laughs> กินเป็นหมู่กันซื่อๆ มาเด้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะ ที่อยู่นำกันติดตามกันเนาะ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บาย